อนัตตาใช่ อนัตตา เป็นธรรมชาติที่ มันมาจากสิ่งที่ แตกสลาย แตกสลาย มาจากเสื่อม ถ้าไม่เสื่อมจะดับไหมไม่ดับ แต่นั้นความดับมีได้เพราะเสื่อมจริงไหม แล้วเสื่อมมีได้เพราะอะไร เสื่อมมีได้เพราะมันเกิดมาไงถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษขาดไหม ไม่มีจะมีอะไรมาขาด ถ้าไม่มีคนจะไม่มีคนตาย ดังนั้นชาติคือการเกิด นำมาซึ่งชราคือแก่และมรณะอืม นี่คือธรรมะที่พระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันแปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรมชาติตัวนั้นนะ ธรรมะนั้นเกิดมาแต่เหตุ นะ ดังนั้นไม่มีอะไรในโลกที่ไม่มีเหตุในการเกิด เราจะรวยได้ก็ต้องมีเหตุ เราจะจนก็ต้องมีเหตุ เหตุแห่งการเสื่อมทรัพย์ผู้เจ้าก็บอกไว้ เป็นนักเลงหญิงนักเลงการพนันนักเลงสุรานะ พวกนี้ลองเป็นสิ หมดทรัพย์หมด หนทางเสื่อมแห่งโภคะโภคะมันมีเหตุเสื่อม นะอ่า แกะดำเกิดขึ้นในตระกูล อืมล้างผลาญตระกูล เหตุเสื่อมของโภคะผู้เจ้าบัญญัติไว้หมดเลย นะ เหมือนผู้เจ้ามีประสบการณ์เยอะ ท่านมองเห็นสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ยท่านก็บัญญัติออกมาว่าอะไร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 บ้าง นะ คนทำงานเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิเจ๊งไม่ได้เรื่อง เอาคนฟุ้งซ่านมาทำงานเนี่ย เละอยู่ นะ สมาธิใช้กับทุกเรื่อง โยมจะทำงานโยมจะทำกิจการอะไรก็ตามถ้าใจไม่ตั้งมั่นไม่เป็นสมาธิไม่ได้เรื่องนะเล่นฟุตบอลก็ต้องมีสมาธินะโยมจะตีกอล์ฟโยมจะ ทำอะไรก็ตามนะ ต้องใช้สมาธิหมดเลย อืมสมาธิเนี่ยต้องฝึก ความตั้งมั่นของจิตให้จิตเนี่ยมุ่งมั่นในอารมณ์อันเดียว นะโยมกำลังคิดอ่านทำอะไรจิตแกว่งไปแล้วไปเรื่องโน้นอีกแล้ว ดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ นะ ปัญหาต่างๆบางทีมัน มันไม่ได้เกิดจาก จากอุปกรณ์มันจะเกิดจากคน ที่เขาบอก human error อะไรประมาณนั้นนะ ไอ้ human error มันเกิดจากฟุ้งซ่าน มันไม่มีสมาธิ นะ เคยไป แสดงธรรมที่การไฟฟ้า ที่ไฟดับกันทั้งเมือง เกิดจาก human error คนฟุ้งซ่านกดปุ่มผิดปุ่มถูกเอาไปกันยุ่งไปหมดเลยอ่า เพราะฉะนั้นที่การไฟฟ้าเนี่ยจับฝึกสมาธิจับนั่งสมาธิหมด เพราะว่า พลาดนิดเดียวมันผลกระทบมันโอ้โหทั้งอำเภอทั้งจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย นะ ผลกระทบเยอะ อันนี้ก็ให้เราเห็นความสำคัญว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ย ท่านสัพพัญญูท่านเก่งจริงๆท่านรู้หมดเลย ว่า โลกจะเจริญยังไงมนุษย์เราคนคนหนึ่งเนี่ย จะสำเร็จ ในชีวิตได้ยังไง พึ่งพาอะไร พระเจ้าจะบอกว่ามนุษย์เป็นนั้นมากเนี่ยเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วเนี่ย จะถือเอาภูเขาบ้าง นะป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ ไม่รู้จะพึ่งอะไรละกูก็ไปรุกขเจดีย์ไปสวนป่าศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ ต้นไม้ใหญ่เอาผ้าสามสีไปผูกจอมปลวกแปลกๆขึ้นเอาผ้าสามสีไปผูกจุดธูปเทียนบูชากันนะ มีรูปปั้นรูปอะไรก็ปั้นกันขึ้นมา เป็นเทพตามที่ตัวเองสมมุติขึ้น ผู้เจ้ารู้จักเทวดาทั่วโลกธาตุ นะ ไม่เคยบัญญัตินะเทวดาแบบนี้แบบนี้ <laughs> อย่างที่หลายๆที่เขามีกันเนี่ย ไม่มีเลย ผู้เจ้าบัญญัติมีอะไร เทวดากรรมภพ นะจะมี จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปารณิมิตวสวัตี เทวดารูปภพขึ้นมาอีกสูงขึ้น พรหมกายิกานังเทวานังอาภัสระสุภกินหเวหพละ สุทวาสอีกห้าชั้นอวิหาตปาสุทสาสุทสีอกนิฐา ขึ้นเทวดาอารูปอีกสี่ชั้น เทวดาชั้นอากาสานัญจายตนะเทวดาชั้นวิญญาณัญจายตนะเทวดาชั้นอากินจัญญายตนะ เทวดาชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่มีเทวดาคนไหนในโลกธาตุพระเจ้าไม่รู้จัก รู้จักแม้กระทั่งชื่อจะตายเมื่อไหร่เหตุเกิดมาที่นี่เพราะคุณไปทำอะไรมา สร้างกรรมอะไร ถึงได้มาเกิดเป็นเทวดาชั้นนั้น ชีวิตเราถ้าจะมีความหมายจริงๆเราต้องแสวงหาสิ่งที่ถาวร พระเจ้าบอกคนเราเนี่ยมีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาก็ยังมัวแสวงหาสิ่งที่แก่เจ็บตายและเศร้าหมองโดยรอบด้านไปหาทำอะไร พระองค์บอกว่าต้องหาสิ่งที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี่ดีกว่า ก็คือการแสวงหานิพพานนั่นเอง ที่ที่ไม่ตาย แสวงหาอมตะเป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ เป็นคุณค่าแก่ตัวเราเองและก็คุณค่าแก่โลกด้วย และถ้าเราแสวงหาได้แล้วเราเป็นผู้มีสรณะแล้วอย่างพระศาสดา พระองค์ก็บอกถ่ายทอดบอกสอนเอาวิธีแก้ตายนะทำยังไงไปทำนะ คนคนนี้มีทุกข์ก็แก้ทุกข์ได้คนคนนี้มีทุกข์แก้ทุกข์ได้พระเจ้าสอนการแก้ทุกข์ ทุกข์เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกข์ที่สุดคือตาย เออไม่ตายทำยังไงอ่ะ วันหนึ่ง เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่ไปหมด และข้างหน้าเราคืออะไร ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ย มันจะเคว้งคว้างคือไม่มีสรณะนั่นเองไม่มีที่พึ่ง ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสรณะ มีธรรมอันเป็นเกาะ มีที่ยึดเกาะ นะ ดังนั้นการการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็น จัดเป็นความจำเป็นเลย นะ ไม่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจำเป็นของชีวิต พระศาสดาจึงบอกว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมา ที่ควรจะรู้ เพราะว่าเด็กก็ตายได้ทารกก็ตายได้วัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขณะ ดังนั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย เขาจะต้อง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ อีกตลอดกาลยาวนาน ในเรื่องของของเวรกรรมเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เวรเนี่ยไม่สามารถระงับได้ด้วยการ
จองเวร
ผูกเวรหรือจองเวรนะแต่ระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวร
ค่ะ
ในยุคไหนๆก็ตามเนี่ยนะเวรไม่สามารถระงับได้ด้วยการผูกเวรแต่ระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวรซึ่งมันก็ตรงจริงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีการให้อภัยเนี่ย เวรระงับได้แต่ถ้าเราไม่ให้อภัยเนี่ยไม่มีทางระงับกันได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าในเรื่องของกรรมเนี่ยคนเข้าใจผิด เพราะคนเราเนี่ยไปมองแบบฉาบฉวย คิดว่าทำดีไม่มีผล นะเพราะว่าเรามองแค่ระยะสั้นๆและเราไม่รู้น้ำหนักของความดีว่าพระองค์เนี่ยจำแนกไว้เยอะ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเขาศึกษาคำตถาคตจริงๆเนี่ยเขาจะหาข้อแย้งไม่ได้เลย คำมันจะแน่นมากจะประกอบด้วยเหตุผล พระเจ้ายืนยันว่าคำพระองค์เนี่ยประกอบด้วยเหตุผลเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ไม่มีพลาด พระศาสดาจึงให้ เรามีเสาเขื่อนเสาหลักคืออาศัยกายนี่แหละ เรียกกายคตาสติ พระองค์จึงเปรียบกายคตาสติเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักเลยปักลงไปเนี่ยนะ แล้วก็จับสัตว์หกชนิดเนี่ย มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูก กับเสาเขื่อนเสาหลักนี้ ดังนั้นเวลาเราทำสมาธิเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจปุ๊บเนี่ย นะอารมณ์มันก็จะดึงเราไป นะ เดี๋ยวไปนึกไปคิดไปรู้สึกเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวเสียงมากระทบเดี๋ยว กลิ่นมากระทบ นะ ไม่สนใจอยู่กับลมหายใจต่อไปไม่สนใจอยู่กับลม อืม เรามีกำลังที่จะละ และมีกำลังที่จะเอามาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก เนี่ยการภาวนาเราทำแค่นี้ จริงๆทำแค่นี้ไปได้ยันนิพพานเลย เวลามัน มันแกว่งมันหลุดออกไปเนี่ยมันหลุดไปในอกุศลหลุดไปในกุศล หลุดไปในอกุศลก็พวกอกุศลกรรมบถสิบ สิบอย่างนี้ หลุดไปในกุศล ก็หลุดไปในกุศลกรรมบถสิบ หลุดไปในฌานหนึ่งสองสามสี่หลุดไปในอากาสาวิญญาอาคิน เป็นภพหมดอ่ะเป็นอารมณ์ที่หลุดไปหมดนะ โยมจะเข้าสมาธิได้ก็ถือว่าหลุดไปแล้ว นะ หลุดไป นี้พอเรากลับมา เอากลับมาเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไร ขณะที่หลุดไปเนี่ยเราจะเห็นเกิดเอากลับมาเราเห็นดับ อารมณ์นั้นดับไป หลุดไปอีกเห็นอารมณ์นั้นเกิด พอเราเห็นอารมณ์เกิดดับทั้งหลายเกิดดับ มันเริ่มเบื่อหน่ายแล้วเห็นเข้าใจความเป็นอนัตตา เราก็กลับมานิ่งไว้อยู่ตรงนี้ พอเข้าใจความเป็นอนัตตาเราก็รู้ว่า อารมณ์ที่หลุดไปเนี่ย เป็นของชั่วคราวไม่ใช่ของถาวรไม่ใช่ตัวตนจริง ทีนี้มันก็จะเริ่มเบื่อ อืมเบื่อกับการที่จะหลุดไปหลุดไปทำอะไรไปคิดทำไมเดี๋ยวมันก็ดับ แล้วมันก็ไม่จริง บางทีเราก็ ไม่ได้ทำตามความคิดนั้นก็มีคิดไปสิบเรื่อง นะล้มเหลวสักเก้าทำตามสักหนึ่ง นะคิดอีกยี่สิบเรื่องนะทำตามสักหนึ่งล้มเหลวสักสิบเก้านะ มัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะ เราก็จะนิพพิทาเบื่อหน่าย ในการที่จะหลุดไปคิด ทีนี้มันจะไม่ไม่ไหลไปตามอารมณ์ละ พอไม่ไหลไปตามอารมณ์ต่างๆปุ๊บเนี่ย การอยู่กับลมหายใจหรือกายก็มากขึ้น นะ พออยู่กับกายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย พอเราเข้าใจว่าอารมณ์ต่างๆนะรูปเวทนาสัญญาสังขารต่างๆเนี่ย เป็นอนัตตาไม่ใช่ของจริง ต่อไปเนี่ยเราก็จะดูว่า นะ <coughs> แล้วปัจจุบันนี้คืออะไร ปัจจุบันนี้เกิดดับไหม พอต่อมาเราก็จะเห็นอีกว่าปัจจุบันนี้ก็เกิดดับ เพราะขณะที่อยู่กับลมแล้วหลุดไปคิดเนี่ย ปัจจุบันดับไปแล้ว แล้วเวลาดึงกลับมานี่ปัจจุบันนี้ก็เกิดอีก ดังนั้นลมหายใจก็ดับแล้วก็เกิด ลมหายใจดับเกิดไม่ใช่สูดลมหายใจเข้าสุดแล้วดับ ออกแล้วเกิดหรือออกแล้วดับเข้าสุดแล้วเกิดเนี่ยไม่ใช่ คือลมหายใจหายไปจากความรู้ของจิตเมื่อไหร่ แล้วไปคิดไปนึกเนี่ยอันนั้นน่ะ ลมหายใจดับไปแล้วรูปดับไปแล้วนะ แล้วถ้ากลับมาลมหายใจมีเมื่อไหร่เนี่ยคือเกิด การที่เราไม่รู้ลม หายใจเนี่ยคือขณะนั้นน่ะวิญญาณไม่ได้อยู่ในกายแล้ว กายไม่มีวิญญาณครอง วิญญาณไม่อยู่ที่ใดที่นั่นคือดับ รูปนั้นก็ต้องดับไปด้วย ดังนั้นถ้าวิญญาณไม่กลับมาที่กาย กายไม่มีวิญญาณครองกายก็ต้องแตกทำลาย นะ อันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่พระศาสดาให้เราเนี่ยเอาจิตกลับมาตั้งอยู่ที่กายหนึ่งๆกายจะได้รับการรักษากายจะไม่แตกทำลาย ไม่ชำรุดเร็ว
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ